สวัสดีจ้า ข่าวแรกวันนี้ยกให้เป็นข่าวของ The Winners Project ของเราดีกว่า กับการโพสท่าถ่ายแบบให้กับนิตยสาร Aday พอมาถึงกองถ่ายซานี้ของเราก็แต่งหน้าทำผมเป็นคนแรก ส่วนพี่นัทก็มีชับชับชับเปลี่ยนผมกันเล็กน้อย พอเสร็จสับทุกคนก็มายืนรอพร้อมถ่ายภาพ งานนี้สวยหล่อกันในชุดคอนเซปต์จ้า ส่วนการโพสท่าแต่ละคนจะเป็นยังไงเราไปดูกันจ้า
ไม่ต้องทำเป็นสนใจ ไม่ได้แค่ฉันไม่ต้องพูดว่ารักกัน ที่จะบอกฉันไม่ แสดงว่าเธอเสียใจ แสดงว่าเธอไม่เคยหัวใจ ทำไมฉันคนก็มีคนทำไป คนที่คงไม่ เสียใจ เคยมีอะไรที่มันจริงบ้างไหม หรือที่ผ่านมานั้นเป็นเรื่องโกหก เธอเคยมีใจให้กับฉันบ้างไหม เธอคงมีใครมากจนนับไม่ไหวไม่ต้องทำเป็นสนใจ ไม่ได้แค่ฉันไม่ต้องพูดว่ารักกันมันไม่จริงที่เธอบอกฉันไม่แสดงว่าเธอเสียใจ
วันนี้เรามาถ่ายแบบ Aday ค่ะ เป็นหนังสือ Aday แล้วก็มีทั้งถ่ายเดี่ยวแล้วก็ถ่ายรวมค่ะ เป็นชุดคอนเซ็ปต์
ถูกต้องฮะ
มีบทสัมภาษณ์ด้วย
มีครับ
สัมภาษณ์กันยาวเลย
ครับ
ตั้งแต่ before after
ใช่ตั้งแต่ว่าก่อนเข้าบ้าน AF มาทำอะไรกันอยู่
อะไร
แล้วก็ทำไร่ทำนา
ได้ครับสำหรับ A Day ปฏิทินเล่มนี้ครับออกวันที่ 7 พฤษภาคมติดตามกันได้ครับ
ครับฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับ อย่าลืมไปเจอกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
ค่ะ
จองบัตรแล้ว
ซื้อบัตรได้ที่ www.v-booking.com หรือแค่โทรศัพท์ง่ายๆค่ะ 029009999 แล้วกด 4
แล้วเจอกันนะครับ
สุดท้ายฝากผลงานการถ่ายแบบของน้องๆไว้ด้วย แต่ที่แน่ๆคอนเสิร์ตของน้องๆ ก็อย่าลืมไปชมกันด้วยกับ Krungsri The Winners Project Victory of the Winners เสาร์ 22 พฤษภาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ตอนนี้พักก่อนเดี๋ยวข่าวต่อไปไปเจอนัททิวที่ห้องอัดกันเลย
ข่าวอัปเดต